น้องหมิวรัชฎาภรณ์ออกมาเคลื่อนไหว รู้สึกเสียดายแทนน้องเดียร์ และเผยเหตุผลทำไมหลายคนเลือกอำลาวง ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะจากทางน้องหมิวรัชฎาภรณ์หรือนางยักษ์ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะครับผมเนาะน้องหมิวได้ออกมาอัดคลิปพี่น้องพูดถึงเรื่องของน้องเดียร์ที่อำลาวงเนาะครับผมเนาะอ่าน้องหมิวรู้สึกยังไงในเรื่องนี้บ้าง และเหตุผลที่หลายๆคนเลือกอำลาวง น้องหมิวจะมีทัศนคติในเรื่องนี้ไว้ว่าจั่งใด อยากให้พี่น้องไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
นะคะ มาบอกข่าวบอกกล่าวนะคะ หลายเรื่องหลายราวที่พี่น้องได้พบเจอแล้วก็อยากรู้นะคะ นั่นก็คือ ศิลปินนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ มาอำลานะคะ มาลา มาบอก มากล่าวผู้ใหญ่ลงนะคะ ลงจากลำเพลินโชว์นะคะ ก็ยอมรับว่าตกใจนะคะ ตกใจ นั่นก็คือน้องเดียนะคะ น้องเดีย ยอมรับว่าเป็นอิหยังที่อันดับแรกคือเรา เรา เรา เราตกใจนะคะ ตกใจเพราะว่าบ่ทันได้มี ไม่ ไม่ ไม่ได้มี บ่ได้มีเรื่องราวอิหยังที่แบบพอให้ได้รู้เลยว่าน้องจะลงนะคะ แต่ว่ามารู้มื้อปิดวงพอดี มารู้วันปิดวงพอดีนะคะ ก็แอบเสียใจแล้วก็เสียดายอยู่นะคะ เพราะว่าน้องเดียเป็น เป็นบุคคลที่น่ารักแล้วก็ทำงานออกมาได้ดีมากๆนะคะ เป็นเด็กน้อยที่ตาฮักอีกคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ก็เคารพการตัดสินใจนะคะ เคารพการตัดสินใจของน้องนะคะ ที่น้องจะเดินไปข้างหน้า แล้วก็เคารพการตัดสินใจทุกสิ่งอย่างนะคะ ที่น้องตัดสินใจในการเดินทางสายลำขอนแก่นนะคะ ถามว่า เสียดายอะ อืม เว้าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆว่าถามว่าเสียดายบ่ หนูบอกเลยว่าหนูเสียดายน้องแรง น้องเป็นเด็กน่ารักมากนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่า ฤดูกาลนี้ลำเพลินโชว์สิไปในรูปแบบใดนะคะ ไปในรูปแบบใด แล้วก็มีลุ้นว่าผู้ใดสิเข้ามาเป็นนางเอกลำเพลินโชว์นะคะ ศิลปินคนไหนที่จะเข้ามาเป็นนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เราก็มาลุ้นกันนะคะ มันเป็นธรรมดาวัฏจักรของเก่าไปใหม่มานะคะ ก็บ่อยากให้พ่อๆแม่ๆไป ไปคิดอิหยังนะคะ น้องไปก็คือไปแบบ ไปเติบโตนะคะ ไป ไปก้าวกระโดดอีกขั้นหนึ่ง ไปเติบโตนะคะ บางคนก็มีความฝัน อย่าง อย่าง อย่างที่หนูเล่าให้ฟังค่ะ หลายๆคนที่ออกไปก็ส่วนมากก็ออกไปเพื่อไปเติบโตในรูปแบบของตัวเองนะคะ บางคนอยู่วงอาจจะการแสดงในตัวตนของตัวเองมันมีมากกว่านั้นนะคะ การแสดงอยู่ในตัวเจ้าของมัน มันมีหลายกว่านั้น แล้วเราอยู่วงเราอาจจะแสดงได้ไม่เต็มที่ หรือมันไม่ใช่ลู่ทางของเรานะคะ ก็มีนะคะ อีกคนนั่นก็คือน้อง เช่น น้องเจ๋งเป้งนะคะ น้องเจ๋งเป้ง เจ๋งเป้งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถหลากหลายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เสียงดีระดับท็อปๆเลยก็ว่าได้นะคะ น้องก็อำลาจากลำเพลินโชว์ แล้วก็ย้ายไปอยู่วงพี่ใหม่พัชรี เพราะอะไร หนูว่าเหมาะกับน้องที่สุด เพราะว่าเจ๋งเป้งเป็นคนที่มีความสามารถ ความสามารถด้านการร้องเพลง ลำซิ่ง ลำกลอน แสดงตลกก็ได้นะคะ แล้วน้องก็เรียนรำมาจาก อ่า ทางอาจารย์ อ่า นามสกุลดาวเหนือนะคะ หนูก็เชื่อว่าน้องย้ายไปถูกหม้อง แล้วก็ถูกบ่อน ถูกจริตที่น้องเป็นนะคะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง ได้ฟังทัศนคติ มุมมองความคิดของน้องหมิวเนาะครับผมเนาะ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของน้องเดียร์เนาะครับผมเนาะ น้องหมิวก็ได้พูดชัดเจนพี่น้อง น้องเดียร์เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีความสามารถ รู้สึกใจหายเหมือนกันเมื่อได้ยินข่าว ได้เห็นน้องเดียร์มาลาบอสโจ มาลาวง และรู้สึกเสียดายน้องเดียร์มาก แต่น้องหมิวเนาะพี่น้องก็ยังได้ทิ้งท้ายว่า แต่เข้าใจน้องเดียร์และเคารพการตัดสินใจของน้อง เพราะน้องต้องการที่จะไปเรียนรำเนาะครับผมเนาะในทำนองขอนแก่น ซึ่งน้องอาจจะมองว่า มันเข้ากับน้องมากกว่า ก็คือจั่งบ่าวอีสานได้เว้าไปพี่น้องในคลิปก่อนหน้านี้ น้องอายุยังน้อยนะครับผมเนาะ ยังต้องหาประสบการณ์ ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกหลายอย่าง น้องยังต้องการค้นหาตัวเองพี่น้อง ว่าตัวเองมักอิหยัง ต้องการที่จะเดินไปทางไหนมากที่สุด นี่คือเรื่องสำคัญเนาะครับผมเนาะ เหมือนกำลังค้นหาตัวเองอยู่ ซึ่งทางพี่นิกกี้เนาะครับผมเนาะทีมงานขอบตาดำก็ได้ออกมาเว้าในเรื่องของน้องเดียคือกันเนาะครับผมเนาะนั่นคือน้องก็ไปล่ามาไหว้ทำถูกกฎถูกประเพณีทุกอย่าง ส่วนในอนาคตข้างหน้าน้องอาจจะวนกลับมาเนาะครับผมเนาะร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกก็ได้ อันนี้คือคำของทางพี่นิกกี้ได้ออกมาพูดในคลิป ส่วนเหตุผลของหลายๆคนนะครับผมเนาะตามที่น้องหมิวได้ออกมาพูดและแสดงทัศนคติพี่น้องในเรื่องนี้ เหตุผลทำไมหลายคนถึงเลือกที่จะลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์เลือกที่จะอำลาวง ก็เชื่อว่าในคลิปน้องหมิวน่าจะพูดชัดเจนนะครับผมเนาะบางคนพี่น้องเพิ่นมองว่าตรงนี้ไม่เหมาะกับตัวเองอ่าต้องการที่จะไปเวทีที่เหมาะกับตัวเองมากกว่านี้ และสามารถแสดงความสามารถแสดงศักยภาพตัวเองได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น ที่ทางน้องหมิวยกตัวอย่างมาเนาะครับผมเนาะนั่นคือน้องเจ๋งเป้งพี่น้อง ซึ่งน้องเจ๋งเป้งต้องยอมรับว่าไม่ได้เรียนลำเพลินมา น้องเจ๋งเป้งเรียนลำซิ่งมาโดยตรง น้องก็เลยอาจจะมองว่าเวทีนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับน้อง ก็เลยต้องอำลาเนาะครับผมเนาะเพื่อที่จะไปเวทีที่เหมาะกับน้องมากยิ่งกว่า ซึ่งน้องเจ๋งเป้งข่าวล่าสุดไปขึ้นเวทีของใหม่พัชรี ซึ่งต้องว่าเป็นทางของน้องเลยเนาะครับผมเนาะนั่นคือลำซิ่งเอนเตอร์เทน ซึ่งบ่ว่าแต่น้องและพี่น้องหลายคนก็มองว่าเวทีนี้น่าจะเหมาะกับน้องมากกว่า เช่นกันเนาะครับผมเนาะ ซึ่งบ่าวอีสานแค่เอาบางส่วนบางตอนในคลิปของน้องหมิวเด้อพี่น้องเด้อเอามาให้พี่น้องได้ฟังกัน ส่วนในคลิปเต็มของน้องหมิวนะครับผมเนาะยังพูดถึงอีกหลายคน ส่วนจะมีใครบ้างอยากพี่น้องไปเบิ่งคลิปน้องหมิวนำกันเนาะครับผมเนาะไปเบิ่งคลิปเต็มๆได้ทางช่องหมิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ Official พี่น้องสามารถไปติดตามทางน้องหมิวได้คลิปนี้อาจจะมีเสียงซ่าซ่าซ่ารบกวนในเด้อพี่น้องเด้อเพราะตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับผมเนาะต้องขอโทษขออภัยในเสียงรบกวนนำครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจังใดทัศนคติของน้องหมิวเป็นจังใดแน่สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราให้เกียรติลูกสาวเฮาเฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม